วันนี้ทำเมนูดอกขิงกินนะทุกคน อันนี้เป็นดอกแบบนี้เลย แล้วก็มาแกะเปลือกแบบนี้ออก พอแกะเปลือกออก มันก็จะเหลือประมาณนี้เลยนะ เนี่ยเหลือแบบนี้อ่อนๆแบบนี้แล้วก็เอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อย ใส่หมูใส่ไข่ ผัดใส่อะไรก็ได้ หมูไก่ก็อร่อยนะ ผัดใส่น้ำมันหอยอร่อยมากเลยนะทุกคน มันไม่เผ็ดนะ แกะให้มันเหลืออ่อนๆแบบนี้ น้ำมันลงไปเลย นี่ ได้แบบนี้แล้ว ให้หมูมันแห้งๆกรอบๆแบบนี้เลย น้ำปลา ซอสฝาเขียวนิดหน่อย ซอสหอยนางรม นิดหน่อย นี่น่ากินไหม ใส่น้ำไปนิดนึงให้มันมีน้ำนิดนึง ผัดให้น้ำมันแห้งเดี๋ยวมันก็สุกแล้วดอกขิงอันนี้ ได้แล้ว น่ากินไหม